ประวัติหลวงพ่อพระครูสุทธิธรรมนิเทศชื่อพระครูสุทธิธรรมนิเทศฉายาสุทธิญาโณนามสกุลภูลสุดปัจจุบันอายุเจ็ดสิบหกปีวิทยาฐานะนักธรรมเอกวัดปทุมคงคาตำบลบ้านปรืออำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ตำแหน่งเจ้าวาดวัดปทุมคงคาเจ้าคณะตำบลบ้านปรือและพระอุปัชฌาย์สถานะเดิมชื่อเพียงนามสกุลภูลสุดเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บิดาชื่อนายแพร่มารดาชื่อนางอันบ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดหมู่ที่สาม
ต้องมีอาวุธแล้วนะ
ตำบลสวาย อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์บรรพชาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ณ วัดสว่างอารมณ์ ตำบลสวาย อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์โดยมีพระอุปัชฌาย์เจ้าอธิการอิน
มันไลฟ์สดมันไม่ได้
อินทปัญโย
มันสัญญาณมันไม่มี
วัดสว่างอารมณ์ ตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
สัญญาณมันไม่ถึงมันไม่มี
อุปสมบทเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนเมษายน
ใช่ ก็เลยก็เลยมันพอ ต้นไม้มันเยอะ
พศ
มันไม่มีเสา
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ณ
แต่เนี่ยไม่มีเสา
วัดสว่างอารมณ์ ตำบลสวาย
มีที่อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ที่อำเภอแล้วก็ทางนี้ก็
โดยมีเจ้าอธิการอิน
ไม่มีนะมีแต่ ตรงสี่แยกนี่มีทรูกับดีแท็
อินทปัญโย วัดสว่างอารมณ์ตำบลสวาย
มีไม่มีไม่มี ตรงไอ้บ้านเพชรนั่นก็อันนั้นก็ทรู
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เป็นพระอุปัชฌาย์
มีหน้าถึงใช้ ที่นี่มัน
เนี่ยได้ฟรีสิบห้าสิบห้าเมกได้ฟรีสิบห้าเมก
สมณศักดิ์พศสองพันห้าร้อยสามสิบหกได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็น
สิบห้าเมกร้อยกิกอ่ะเดือนละร้อยกิกใช้ไม่ใช้ไม่ถึงสี่สิบ
พระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดวัดราชชั้นโท ในราชทินานามที่
ใช้หมดสามสิบกว่ามันก็เริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่
พระครูสุทธิธรรมนิเทศวันที่
ไม่ชุบ นี่ปีที่สองแล้ว
ยี่สิบเจ็ด มกราคม
ใช้มาปี
พศสองพันห้าร้อยห้า
สองปี
เดือนละร้อยห้าสิบบาทสี่เมก
สิบหกได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็น
สี่สิบห้าที
พระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดวัดราชชั้นเอกในราชทินานามเดิมที่พระครูสุทธิธรรมนิเทศวิทยาฐานะพศสองพันห้าร้อยสิบสำเร็จการศึกษาชั้นป
อันนี้โทรฟรีโทรหาเครือข่ายกันเองอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ให้โทรต่อเนื่องได้แค่สามสิบนาทีแล้วก็โทรใหม่ นอกนอกเครือข่าย นอกเครือข่ายก็
เจ็ดจากโรงเรียนบ้านสวาย
กี่บาทห้าสิบ เอ่อฟร
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ี ชั่วโมงหนึ่งต่อเดือน
พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดสอบได้นักธรรมเอกได้ในสำนักเรียนคณะจังหวัดบุรีรัมย์
เพราะทุกวันนี้มันไม่ต้องคุยนานแล้ว ไลน์เพราะมันไม่คุยไลน์
วัดท่าสว่าง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ มีความชำนาญการ สามารถออกแบบถอดแบบงานก่อสร้าง งานบูรณะปฏิสังขรณ์ได้ การศึกษาพิเศษ สามารถอ่านเขียนภาษาขอมได้ ด้านการปกครอง พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดปทุมคงคา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านปรือ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสามได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์รุ่นที่
อยากโชว์อ่ะ
สี่สิบห้า มีการทำอุโบสถสังฆกรรมตลอดปี มีพระภิกษุสวดปาฏิโมกข์ได้ มีการสวดมนต์ทำวัตรเช้าเย็นตลอดปี และมีระเบียบกติกาการปกครองวัดที่เข้มงวด
ใช่เวลา ไปอยู่ใกล้ๆกัน
งานการศึกษา พศ
เหมือนรู้ว่าเขามีงานอยากโชว์ตัว
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดตั้งสำนักเรียนที่วัดปทุมคงคา และมีพระภิกษุ
มาหลวงพ่อ
หาหลวงพ่อ
สามเณร
ใช่ไหม
สามารถสอบนักธรรมตรี
หาหลวงพ่อ
นักธรรมโท
ไม่งั้นก็ดูเดินมาเหมือนเหมือนตั้งใจให้ถ่ายรูปตั้งใจให้อะไร
นักธรรมเอกตามที่วินัยการปกครองทางสงฆ์กำหนดการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษามีดังนี้หนึ่งชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาสองมอบรางวัลแก่นักเรียนที่เรียนดีและสอบได้ในธรรมสนามหลวง
เหมือนอย่างตัวเมื่อกี้มาพอเราถ่ายปุ๊บ มายืนขวางแค่นั้นเองความตั้งใจเขา มันเดินขวางเสร็จแล้วก็ออก
มาส่งนะ
สาม ส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรในวัดไปศึกษาปริยัติธรรมแผนกบาลี
แล้วมาส่ง มา ยิ่งยิ่งใกล้เวลายิ่งเดินใกล้
ยังสำนักเรียนอื่นๆที่มีการเรียนการสอนที่สูงขึ้น
มันไม่กวนนะมันไม่กวนด้วยนะ
สี่จัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนให้แก่ครูและนักเรียน
ตื่นคนนะ
ห้า ให้ความร่วมมือกับนักเรียนอื่นที่มีนักเรียนสอบบาลีได้ในจังหวัดงานเผยแผ่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองได้รับแต่งตั้งให้เป็นกรรมการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลบ้านปรือ
แต่เราดูว่ามีเสียงที่ว่าเสียงอะไรมันจะมีมันจะตื่นตื่นเสียงนั้นหรือเปล่า อ่า มีไอ้มีตะไลที่จะเป็นเป็นตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือตัวชื่อที่อยู่มุมที่เป็นไฟฟ้าๆนั่นน่ะ จะเป็นตัวหนังสือกว้างประมาณสูง
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ชื่ออะไร
ประมาณเนี้ยเป็นชื่อชื่อหลวงพ่อมั้ง
ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระธรรมทูตฝ่ายปฏิบัติงานพศ
น่าจะชื่อน่าจะเป็นชื่อพระคร
สองูพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นประธานศูนย์อบรมประจำตำบลบ้านปรือ
พระครูข้างบนน่าจะเป็นไม่ก็เป็นชื่อข้างล่าง ไม่ได้อ่านตอนที่เขาทำนะ
พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้จัดตั้งสำนักอบรมศีลธรรมและฝ่ายฝึกสมาธิที่วัดปทุมคงคา
ตอนนี้เขาประกอบ
ตำบลบ้านปรือ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นพระนักเผยแผ่ประจำอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการจัดบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรและบวชเนกขมะภาคฤดูร้อนที่วัดปทุมคงคา ตำบลบ้านปรือ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำเร็จการอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมพระธรรมทูตรุ่นที่ สี่สิบหก การศึกษาสงเคราะห์ ท่านดำเนินการตั้งกองทุนสงเคราะห์แก่นักเรียน ดำเนินการแจกทุน ดำเนินการเพิ่มทุนสงเคราะห์การศึกษางานสาธารณูปการภายในวัดปทุมคงคา
ตรงไหน ที่มีที่ว่าง
ท่านเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างกุฏิเจ้าวาด
ตรงหน้ามอ
กุฏิสงฆ์ลักษณะทรงไทย ก่อสร้างศูนย์อบรมเด็กอ่อนเกณฑ์ในวัด ก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ที่วัดปทุมคงคา เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างเมรุที่วัดปทุมคงคา งานบูรณปฏิสังขรณ์ภายในวัดปทุมคงคา ท่านได้ดำเนินการปฏิสังขรณ์ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถหลังเก่า ปฏิสังขรณ์กุฏิสงฆ์ งานสาธารณสงเคราะห์ ท่านได้บริจาคเงินสมทบร่วมกับชาวบ้าน ตัดทำถนนเพื่อสัญจรได้สะดวก ได้บริจาคเงินสมทบร่วมกับชาวบ้านสระตะเคียนจัดสร้างศาลากลางหมู่บ้าน ได้บริจาคเงินสมทบร่วมกับชาวบ้านปรือจัดสร้างศาลาหมู่บ้าน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้บริจาคเงินมอบสถานีอนามัยบ้านเพชร ได้บริจาคเงินมอบให้โรงเรียนวัดปทุมคงคา ได้สนับสนุนงบประมาณสร้างอัฒจันทร์ณโรงเรียนวัดปทุมคงคา งานในหน้าที่เจ้าคณะตำบลมีการจัดประชุมอย่างเนืองนิดให้เกิดมีความปรองดองสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ งานพิเศษท่านได้เข้าร่วมประชุมพระสังฆาธิการระดับเจ้าวาดได้เข้าร่วมประชุมสัมมนานักเผยแผ่คณะสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ สมณศักดิ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าวาดวัดราชชั้นโทในพระราชทินนาม ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดพระราชชั้นเอกในพระราชทินานามเดิมที่พระครูสุทธิธรรมนิเทศคำไว้อาลัยแด่พระครูสุทธิธรรมนิเทศบูชาจะปูชนียนังการบูชาบุคคลที่ควรบูชาขอรำลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อพระครูสุทธิธรรมนิเทศอดีตเจ้าคณะตำบลบ้านปรืออดีตเจ้าวาดวัดปทุมคงคาหลวงพ่อเป็นพระเถระที่มีความเมตตาแก่เหล่าศิษยานุศิษย์เอาใจใส่ดูแลศิษย์ทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เหล่าศิษยานุศิษย์ทุกคนมีความอบอ้อมอารีมีความสุขุมรอบคอบปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีดำรงตนอยู่ด้วยความเรียบง่ายมีความสงบนิ่งไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่มากระทบมีความอดทนอดกลั้นต่อพยาธิที่มาเบียดเบียนอดทนต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้นในสังขารร่างกายไม่ท้อแท้ไม่แสดงความอ่อนแอให้ลูกศิษย์เห็นมีปฏิปทาน่าเคารพน่าเลื่อมใสศรัทธาแก่พุทธศาสนิกชนบำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวมเพื่อสังคมได้มากมายรวมทั้งภารกิจงานการคณะสงฆ์ทั้งหกด้านคือ หนึ่ง ด้านการปกครองได้ทำหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนสัทธิวิหาริกเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิดจัดการด้านที่อยู่อาศัยเป็นแบบอย่างที่ดีทำให้ลูกศิษย์ได้อยู่ร่วมกันด้วยความอบอุ่นแนะนำให้พระภิกษุสามเณรปฏิบัติตนอยู่ในศีลาจารวัตรอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดศิษยานุศิษย์มีความประพฤติเรียบร้อยและตั้งอยู่ในโอวาทเป็นอย่างดี สอง ด้านการศาสนศึกษาได้ส่งเสริมสนับสนุนลูกศิษย์ทุกรูปให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนทั้งทางโลกและทางธรรมได้ศึกษาวิชาประสบความสำเร็จระดับสูงอาทิสำเร็จการศึกษาเปรียญธรรมเก้าประโยคและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตนับได้ว่าผลผลิตที่ได้จากการส่งเสริมสนับสนุนและเสียสละเพื่อพระพุทธศาสนาได้สำเร็จตามที่หลวงพ่อตั้งใจไว้ทุกประการ สาม ด้านการศึกษาสงเคราะห์ได้ส่งเสริมสนับสนุนแจกทุนการศึกษาแก่นักเรียนและเยาวชนที่เรียนดีแต่ยากจนให้ได้มีทุนสำหรับการศึกษาเล่าเรียนช่วยดำเนินการสร้างอาคารเรียนโรงเรียนวัดปทุมคงคาและสถานศึกษาอื่นๆอีกมากมาย สี่ ด้านการเผยแผ่ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพระธรรมทูตประจำอำเภอและในตำบลบ้านปรือโดยออกไปเผยแผ่หลักธรรมคำสอนให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปด้วยการแสดงธรรมบรรยายธรรมอย่างสม่ำเสมอสามารถพัฒนาจิตใจ คนในชุมชนได้เป็นอย่างดี ห้า ด้านการสาธารณูปการได้ก่อสร้างศาสนวัตถุในวัดปทุมคงคาได้สำเร็จทุกอย่างเช่น อุโบสถ ศาลาการเปรียญ กุฏิสงฆ์และฌาปนสถาน ตลอดถึงสิ่งก่อสร้างศาสนสถานอื่นๆ ซึ่งต้องใช้งบประมาณที่ได้จากการศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมาก หก ด้านการสาธารณสงเคราะห์ได้ช่วยเหลือประชาชนในยามที่ต้องประสบความยากลำบาก มีความเดือดร้อนเกี่ยวกับภัยธรรมชาติเช่น อุทกภัย อัคคีภัย และวาตภัย ที่เกิดขึ้นในแต่ละปี หลวงพ่อพระครูสุทธิธรรมนิเทศเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดี ได้ทำหน้าที่และบำเพ็ญประโยชน์มาโดยตลอด มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล มีจิตใจอันเปี่ยมด้วยความเมตตา เอื้ออาทรกับทุกคน จึงได้รับการยกย่องเชิดชูให้ปรากฏเป็นเกียรติประวัติ และได้รับสมณศักดิ์พระครูสัญญบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอก และเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นพระเถระที่ควรเคารพบูชาของเหล่าศิษยานุศิษย์ทุกคน ในวาระสุดท้ายที่หลวงพ่อพระครูสุทธิธรรมนิเทศได้ถึงแก่มรณภาพในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำมาซึ่งความโศก ความเศร้า ความเสียใจ อาลัยรักแก่เหล่าศิษยานุศิษย์ในโอกาสการพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพอุทิศถวายแด่หลวงพ่อพระครูสุทธิธรรมนิเทศขอบูชาคุณของหลวงพ่อที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนแก่ศิษยานุศิษย์ทุกอย่าง ขอรำลึกถึงคุณงามความดีที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญมาตลอด ขอจงมารวมกันเป็นมูลนิธิอำนวยผลถึงดวงวิญญาณของหลวงพ่อไปสู่สุคติยังสัมปรายภพและหนุนนำให้ถึงมรรคผลนิพพานเทอญพระครูสิริปริยัติยาภิรมย์ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอกระสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าสว่างวิทยา วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่ ได้รับชมชีวประวัติพระครูสุทธิธรรมนิเทศ ก่อนที่จะมีการประกอบพิธีประชุมเพลิง และในขณะนี้ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระสุนทรธรรมเมธีด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์จะได้กล่าวสัมโมทนียคถา
ไม่ เราให้แท้ นี่คือด่าเท่าแก่นะ อ๋อ อะไรวะ ไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ได้
ไม่เกี่ยวเลย
อยู่ในคลิปหมดแล้ว
เนี่ย
อยู่ในคลิปหมดแล้ว
ติดหมดเลย
YouTube ครับ ครับพิมพ์หาชื่อหลวงพ่อ ครับ ชัดเจนครับ จัดแน่นอน
ไม่รออะไรรอตัดสด
รอรอสวดสวดทำพิธี เรียกสวดใน สวดเสด็จเลย หามเตรา
อยู่กับความอยู่กับสูตรแต่ลือรุย
ไอ้สวดแบบไอ้อะไรหลวง ที่เฮาเสด็จ
เยอะ
เสด็จหลวง ต้องสวด คือสวดธรรมดามา ในที่เฮา
ดูนะ
แต่
เสร็จนู่น
แต่เสด็จกิจทำเสด็จหลวง ก่อนแบบก็แบบประทัดเลยนะ เราสวดแบบ ยังยังกับตอนได้โกจะเลย
ตรงกัน
สวดแนวแต่เจ้าแบบนั้น
คนละแนว
คนละแนว อย่างโยมธรรมดา
อยู่มันดาก็จะผัดไหม
นี่ก็โซนธรรมดาโซน
เรียนถวายพระศิษยานุศิษย์ ของหลวงพ่อพระครูสุทธิธรรมนิเทศ พ่อเพียง สุทธิญาโณ อดีตเจ้าวาดวัดปทุมคงคา อดีตเจ้าคณะตำบลบ้านปรือ ทุกรูป เชิญพรญาติโยม ที่เป็น ศิษยานุศิษย์ ทั้งที่เคยมาบวชเรียนอยู่กับหลวงพ่อ ทั้งที่อยู่ในบ้านถวายความอุปถัมภ์หลวงพ่อมาตลอด ในวาระสุดท้าย ที่จะสลายร่าง ร่างหลวงพ่อที่สูงตระหง่านอยู่บน จะเรียกให้สูงขึ้นก็ได้ เมรุมาตรว่ากัน แต่จริงๆแล้วเรา ใช้ศัพท์นั้นก็ใช้กับพระราชาคณะ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ของเรานี่ก็ ในภาษาธรรมดา เมรุชั่วคราว รู้สึกว่าเมรุที่ได้มาเนี่ย มันเป็นของใหม่ มาขึ้นไปเมื่อกลางวันเนี่ย มันลื่น บันไดก็ใหม่ทาสีน้ำมันสีแดง สวย